you happy birthday happy birthday happy birthday to you yeah. uh, happy birthday tonight happy birthday tonight happy birthday, tonight. Happy birthday.

ขอสัมภาษณ์แน่จะได้ซีปีจะรู้สึกเท่าไหร่ใจดีเลดีน้อยเมื่อเจ้าอายุซีปีเจ้าจะเป็นคนเท่าไหร่พอใจดีดมันได้แล้วใจดี้็จ,จะเป็นคนซีปีใจดีวะใจดีอย่าเอ้เล่นกระเป๋าก็บปุกเลอ้าวเด้เด้เดมีบางเสี้ยวใจดีลำคาญเป็นอย่างเจ้าจึงลำคาญน,น้องบอกว่าน้องบอกว่า น้องทธอซีปีน้องใจดีบัณน,นี้ว่าใจดีอ้าวน้องเป็นยงซีปีน้องสีฟู้เชิดจังไลยหั้ซืือว่าฮักเอือยเอ้ซื้อว่าฮักเอืยอยอายุซีปีเออยสิเป็นคนเน่าใดใจดีฮักเอือยเอาหัวใจใเอือยเอาความขวนงามให้เอือยอ้ยน้องอเอือยก็เป็นคนคำพูดแท้สุดงามให้เอือยเอาเสือดองเอาเสืดอดักง,งมามงามสิ ดีใจบบที่เจ้าอายุได้สี่ปีดีใจอยู่แต่ว่าค่อยหนาะไม่ได้หักเอือหลายเจ้าคือหักเอือเจ้าแท้แต่ว่าเอือค่อยนาเพาหักค่อยเอ้าไม่สมบูรณ์เดี๋ยวคนไปถามเอือเจ้ากันเด้อเ้อเอือเอือเจ้าเอือเจ้าหักน้องเจ้าอยู่อะแต่ว่าเราให้ค่อยลิ้นกระเป๋าอ้าเราอาเจ้าให้เอือเจ้าลิ้นกระเป๋าเลยแต่ว่าเอือค่อยบ่ใจดีอะ แต่ว่าเอื้อค่อยใจหายอยู่แต่ว่าค่อยกันใจหายอ้าวค่ะเอื้อเจ้าเป็นเอื้อใจดีเจ้าสีให้เอื้อเจ้าลินกระเป๋าบอได้อ่าถ้าน้องเจ้าให้เจ้าลินกระเป๋าเจ้าสีใจดีบอใจดีน้อยอ่าเอื้อเจ้าแน่โอเคกัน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 เนขอถามเนะ่เจ้หาหักเอื้อเจ้าบอเอาเอา สงสว่ปัญญวีมาเต้ากันแม่เอาถามแสงสวรค์กันแสงสวรค์เจ้าหักนางปัญญวีบอนางปัญญวีเจ้าหักนางแสงสวรรค์บอ